เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะ คณะกรรมการ ภาคีเครือข่ายจากสสจ.สำนักอนามัย นะรพ.สต.เทศบาล นะ มาประชุมกันเรื่องของกุฏิชีวาภิบาล นะก็ ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะภาคบ่ายก็เป็นคณะทำงาน ก็ทางเทศบาลรพ.สต.นะและทางวัดนะ ก็ประชุม ส่งรายงานไปนะ ทางสำนักอนามัยก็จะออก เป็นเกียรติบัตรเป็นหนังสือรับรองมานะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดต่อไปนะ ถือว่าเป็นแห่งแรกของอำเภอเมืองนะ อำเภอเมืองพิษณุโลกที่จะมีกุฏิชีวาภิบาลแล้วก็ต่อไปคงจะขยาย นะ มากขึ้นมากขึ้นนะ ไปอีกหลายวัดนะ รวมถึงทางสปสช.ด้วยนะ หลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมประชุมกันวันนี้ นะ แล้วถ้ามี ภิกษุที่ติดเตียงจริงๆนะก็จะได้มีงบประมาณที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้นะเท่าที่ทางสปสช.แจ้งมานะ อันนี้ก็เล่าให้โยมฟังนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ คอร์สนะพรุ่งนี้มีคอร์สนักเรียนที่จะมาเข้าค่ายกันที่วัดนะ แล้วก็โยมที่เข้าคอร์ส21วันปฏิบัติธรรมออนไลน์รุ่นที่4ซึ่งจบไปแล้วเนี่ยนะก็จะ ให้ส่งอารมณ์กัน คืนพรุ่งนี้นะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์อาตมาไม่อยู่ นะกลุ่ม At Work at Home คงต้องเลื่อนไปวันจันทร์นะเสาร์อาทิตย์จะต้องไป ทอดกฐินที่เชียงใหม่นะ ที่อำเภอฝางนะจังหวัดเชียงใหม่ ฝางนี่เคยไปนอนทีนึงหนาวจับจิตจับใจนะที่นั่นนะ หลังจากนั้นก็ ใช้เป็นคอร์สของหลวงพ่อไพศาลวิสาโลนะ ที่จะมาบรรยายธรรมคอร์สปลูกพระในใจเสกให้ถึงธรรมนะ23 24 25ก็คงจะหมดละนะสำหรับเดือนพฤศจิกายน ต่อไปก็วันที่5ธันวาคมก็ อุปสมบทนาคหมู่ถวาย ในหลวงนะเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ นะ แล้วทีนี้ก็ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะอันนี้คอร์สของปีนี้นะ ก็คงจะจบแค่นี้ นะ ส่วนโครงการวัดประชารัฐ สร้างสุขเนี่ยก็จะเข้ามาประเมินในวันที่24นี้นะตอนนี้ก็เริ่ม นะคณะทำงานก็เริ่มลุยกันแล้วนะ อะไรที่ทำได้ก็เริ่มทยอยทำกันไปนะเก็บงาน ถือว่าเป็นการเก็บงานอะไรที่ไม่เรียบร้อยตั้งแต่ ครั้งที่แล้วนะอันนี้พอในระดับจังหวัดเนี่ยก็มาเก็บงานกันนะ หลายอย่าง นะสรุปให้โยมฟังนะ อย่างเช่น นะป้ายจราจรนี่อันนี้เขาแจ้งมากันนะถ้าจะว่าป้ายจราจรไม่ชัดเจน คงต้องเพิ่มป้ายจราจร ไม่รู้จะชัดเจนไปไหนก็ไม่รู้นะ คงต้องมีการเพิ่มป้ายจราจร นะเส้นบนถนนอะไรที่มันจืดจางไปแล้วเนี่ยคงยังมาทาใหม่ นะ เปลี่ยนห้อง ปฐมพยาบาลมาเป็นศูนย์ชีวา วิวัฒน์เนี่ยนะย้ายมาไว้ตรงนี้นะ ส่วนห้อง พยาบาลห้องปฐมพยาบาลเดิมก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์ ยืมคืนอุปกรณ์ช่วยเหลือ ผู้สูงอายุนะฮะ พวกเตียง พวก walker พวก wheelchair อะไรพวกนี้นะฮะที่โยมได้มาบริจาคกันไว้ นะ แล้วก็ติดป้าย ศาลาเมตตาธรรมนะป้ายแอร์หมายเลขแอร์หมายเลขพัดลมอะไรพวกนี้ นะ ป้าย เตือนอะไรต่างๆนะปลั๊กไฟสวิตช์ไฟ นะรวมถึง ถังดับเพลิง นะ อันนี้ก็เริ่มทยอยทำไปเรื่อยๆนะแล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเสาไฟฟ้าที่เป็นเสาเหล็กทั้งหมดจะเอาออก เปลี่ยนเป็นเสาปูนเพื่อความปลอดภัยของพระที่อาศัยอยู่ตามกุฏิ นี่งานเพียบเลยนะ <laughs> พูดไปพูดมานี่งานอีกไม่ใช่น้อยนะอันนี้คงต้องให้ช่าง ลงมาลุยกัน นะเปลี่ยนหลังคา ที่เป็นเต็นท์นะด้านข้างโบสถ์นะที่เราย้ายเต็นท์ไปไว้ด้านอีกมุมหนึ่งนะก็จะเอาออกแล้วมั้งเนี่ยช่างรื้อออกแล้ววันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เป็นหลังคาเหมือนกันทั้งสองด้านนะพรุ่งนี้ช่างสีก็จะมาเก็บสีโบสถ์ให้จบ รวมถึงที่ศาลาที่มันด่างๆด้วยนะฮะ นะที่มันหลุดล่อนนะเว้ย นะก็จะมาเก็บสี นะอีกนิดนึงนะก็คงจะ เรียบร้อยรวมถึงใน ศาลาสวดมนต์นี่ก็คงจะมีเก็บสีอะไรนิดหน่อยที่มีรอยด่างของฝนรั่วนะ ส่วนหลังคาก็คงจะยังไม่ทำรอให้หมดฝนจริงๆก่อน นะ รอหลังปีใหม่ไปก่อนนะค่อยทำเหมือนกันเถอะนะ แล้วก็ จะติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาศาลาเมตตาธรรม นะ40 กิโลวัตต์นะอันนี้น่าจะติดแน่นอนนะแล้วก็บอกช่างไว้แล้วต้องเสร็จก่อนวันที่24นี้เพราะต้องการให้ เป็นผลงานของวัดประชารัฐด้วย เพราะนั้นประมาณวันที่ ก่อนวันที่20นะงานก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะในสำหรับ นะโซลาร์เซลล์นะ ที่จะติดตั้งอยู่บนหลังคาศาลาเมตตาธรรม นะอันนี้คืองานทั้งหมดอันนี้ก็เป็นเรื่องของช่างแล้วนะที่จะเข้ามาทำงานกัน เป็นงานทั้งหมดที่เราจะทำกันในช่วง ก่อนจะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ นะเยอะแยะมากมายมหาศาล นะ นั้นก็ หมดเดือนพฤศจิกายนไปแล้วก็ คงจะเบาแล้วคงจะมีเวลาได้ไปเดินป่าเดินดงที่ไหนกันสักทีนะ โยมก็รอเมื่อไหร่จะพาไปเดินป่าไปธุดงค์ อาตมาก็อยากไปนะอยู่วัดก็เบื่อ นะ ไปนอนอยู่ในป่าเงียบๆก็ดีเหมือนกันนะ ไปเดินกันให้มันเหนื่อยๆไปแบกเป้มันหนักๆอะไรไปเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีเหมือนกัน นะ อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้คาดว่าพระ ที่มาบวชวันที่5 ธันวานี้น่าจะได้ไปกันนะดูท่าแล้วนะ ชุดต่อไปเนี่ยนะถ้าใครยังอยู่ยังไม่สึกก็น่าจะได้ไปกัน นะไปกันสัก5 วัน 6 วัน <laughs> เห็นว่างั้นนะ ที่เท่าที่คุยกับผู้นำทางเอาไว้นะ น้อยกว่านั้นเดินไม่ทะลุป่าต้องอย่างน้อยต้อง5 วันขึ้นไปถึงจะทะลุงั้นนะ น่าจะเป็นเกือบ100 กิโลทั้งนั้นนะถ้า5 วันเนี่ยนะ น่าจะต้องปีนเขาอีกหลายลูกนะน่าจะต้องไปเจอกับทากอีกหลายหมื่นตัว <laughs> คาดว่าอย่างนั้น นะ ก็นี่ก็เป็นเรื่องของวัดนะเป็นเรื่องวิถีของพระนะอาตมามองงั้นนะ พระเรานี่ไอ้สิ่งที่ควรจะต้องอวดกันไม่ใช่เรื่องของว่า กุฏิใครสวยกว่ากันวัดใครใหญ่กว่ากันอะไรนะ เรื่องของพระเนี่ยมันเรื่องสิ่งที่จะต้องมาอวดกันคือเรื่องของศีลสมาธิปัญญา นะไอ้ที่จะมาอวดกันเนี่ยนะ จริงๆแล้วเรื่องประกวดประชันอะไรพวกนี้อาตมาก็เบื่อหน่ายจะแย่อยู่แล้วตอนนี้นะ แต่ก็มองเห็นประโยชน์อย่างอื่นนะอย่างน้อยก็ทำให้วัดเรียบร้อย นะส่วนในเรื่องภายในใจของเราเนี่ยนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตนละ อันนี้เป็นเรื่องที่จะไปอวดกันได้อย่างนั้นเถอะนะพระเจ้าก็สอนไว้อย่างนั้นนะเวลาสนทนากันเรื่อง นะอุตริมนุสธรรมนะธรรมอันยิ่งของมนุษย์เนี่ย นะ เรามีอะไรที่จะนะ พูดให้เพื่อน สาธรรมิกฟังไหมเวลาเขาถามถึง นั่งสมาธิมั่งไหมอย่างเงี้ยนะสมมตินะไม่ต้องไปถึงฌานปัญญาเลยนะ อุตริมนุสธรรมนี่ท่านมุ่งเอาตั้งแต่ฌานเป็นต้นไปนะปฐมฌานเป็นต้นไปนะ มีบ้างไหม นะมรรคผลนิพพาน นะมีบ้างไหมอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือเรื่องที่เขาจะมาคุยอวดกัน ไม่ใช่จบปตรีปโทปเอก นี่ที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องของพระสักนิดนะเดี๋ยวนี้เขาแข่งกันเรื่องพวกนี้นะ จบประโยคไหนประโยคเก้า ประโยคเก้าแล้วไงต่อ นะ ประโยคเก้าแล้วก็ไปนั่งปลุกเสกอยู่เหมือนเดิมจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหม นะ หรือจบปเอกแล้วนะเป็นผศแล้วนะเป็นรศแล้วนะอย่างเงี้ยนะ คือมันไม่ใช่เรื่องของพระสักนิดหนึ่งในเรื่องพวกนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องที่ท็อปฮิตกัน ในเวลาที่ นะมีชื่อฉายาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อท้ายนะผศดร อะไรสารพัดเนี่ยนะจะมีความรู้สึกว่าโอ้มันเท่ดี นะของพระเราก็ สมัยก่อนนะมีอะไร นักธรรมเอกปท4ปท5ปท6อะไรก็ว่าไปนะ เห็นหลวงพ่อสมเด็จบางรูปเนี่ย จบปท3แค่นั้นเองนะนักธรรมเอกปท3นี่ถือว่าเท่สุดแล้วสำหรับพระสมัยก่อนนะ ถ้าปท9นี่ยิ่งเท่หนักเข้าไปใหญ่นี่ แต่เดี๋ยวนี้ต้องมีผศดรอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ ว่าในสิ่งที่ควรอวดจริงๆก็คือเรื่องเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเรื่องมรรคผลนิพพานเรื่องความมักน้อยสันโดษ นะยิ่งเรื่องความพอใจในที่สงัดอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็สิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้ในเรื่องของกถาวัตถุอันนี้ที่พูดนี่ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นก็เลิกเรียนซะสิ นะเรียนไว้เถอะนะเรียนไว้ก็ดีจบด็อกเตอร์ก็ดีนะไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ จบปท9ก็ดีนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าด็อกเตอร์ปท9กันตกนรกไม่ได้นะแค่นั้นเอง นะ มันกันตกนรกไม่ได้ นะ ไอ้ที่เรานั่งหลับหูหลับตาภาวนาหลับหลับตื่นตื่นปวดแข้งปวดขา ไอกันแคกๆอยู่นี่แหละมันจะช่วย ให้เราไม่ต้องตกนรกแค่นั้นเองอย่างน้อยก็นรกในใจเราในขณะเนี้ยนะ ถ้าเรามีสติรู้ทันมันอยู่เนี่ยต่อให้มันนั่งหลับหลับตื่นตื่นอยู่ นะ ก็ยังดีกว่าไม่ฝึกเอาซะเลยนะ อย่างน้อยเวลาญาติโยมมาถามเนี่ย นะ ก็ได้พูดคุยกับญาติโยมรู้เรื่องมั่ง ปฏิบัติแล้วเป็นอย่างโน้นอย่างนี้จะแก้ยังไงอะไรเงี้ยนะ นั่งสมาธิแล้วเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงนะ วันนี้มีหลานมาเยี่ยม เห็นหน้ากันครั้งสุดท้ายเมื่อ20 ปีที่แล้วมั้ง <laughs> นะ ได้รู้ว่าเอาเป็นลูกของ พี่ชายพี่ชาย เป็นลูกของลุงอีกทีนึงนะ ถือว่าเป็นญาติห่างๆนะมาจาก ที่ไหนล่ะเดนมาร์ก นะแวะมาหา นะ พูดไปพูดมาก็เนี่ยไปเจอลูกศิษย์ นะ ไปเจอลูกศิษย์หลวงอาอยู่ที่โน่นอยู่ที่สวีเดนนะไปเปิดร้านนวดอยู่นะบอกมาฝึกอยู่วัดวังหินนี่แหละ นะก็เลยบอกเขาเนี่ยผมนี่แหละหลานแท้ๆเลยละ นะมาคุยฟังเลยแปลว่าอะไร แล้วก็โยมขนาดเขาอยู่ต่างประเทศนะเขายังสนใจที่จะปฏิบัติกันเนี่ย นะอยู่ที่นั่นมีอยู่ 3-4 วัดนะ โยมก็ไปปฏิบัติกัน นะสนใจในการที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองเห็นไหม ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน เมืองไทยเนี่ยถ้าไม่สนใจเรื่องการเจริญภาวนาเลยนี่น่าเสียดายยิ่งถ้าเป็นพระเป็นเณรไม่สนใจเรื่องพวกนี้นะยิ่งน่าเสียดาย นะเพราะนี่มันเป็นหน้าที่โดยตรงของเราที่จริงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพระเท่านั้นนะ มันเป็นเรื่องของชาวพุทธทุกคนนะเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นเรื่องที่ พวกเราที่เป็นชาวพุทธเนี่ยควรจะต้องฝึกฝนกัน นะ มันจะได้อะไรไม่ได้อะไรฝึกไว้ก่อน พุทธเจ้าสอนอะไรทำไว้ก่อน นะเดี๋ยวนี้เราฉลาดเกินไปจนกระทั่ง นะ ไปหาเหตุหาผลอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ แต่ไม่ยอมฝึกนะทั้งที่บางทีที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเรียนเนี่ย จะเรียนไปทำไมก็ไม่รู้ไอ้ที่เรียนกันอยู่เนี่ย นะแต่ว่า นะนั้นเป็นค่านิยมของโลกเขาที่ต้องเรียนวิชาโน้นวิชานี้ นะเรียนไปก็ทุกข์เท่าเดิมนะ เรียนทุกข์หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะแต่วิชา ดับทุกข์ของพระเจ้านะที่พระเจ้าสอนไว้เรากลับไม่ค่อยจะใส่ใจกันสักเท่าไหร่ มองเห็นว่าเป็นเรื่องคล่ำครึเป็นเรื่องของคนแก่ เป็นเรื่องล้าสมัยนะ ที่จริงธรรมะเนี่ยเป็นอากาลิกธรรมแปลว่าอะไรแปลว่า ไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดกาลแปลว่าอะไรแปลว่ามัน ล้ำสมัยนะ ไม่ใช่แค่ทันสมัยนะมันล้ำสมัยนะ มาก่อนกาลนะต้องบอกว่างั้นนะ เหมือนที่พวกเราทำงานกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานอะไรก็แล้วแต่ที่ วัดวังหินทำมาอยู่เนี่ย ส่วนมากเราทำมาก่อนการทั้งนั้นแหละเราคิดก่อนชาวบ้านเขาแล้วเราก็ลงมือทำไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่แค่คิด อยากจะทำแต่ไม่ยอมทำสักทีนะอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไรนะหลายเรื่อง นะเรื่องการ แจกปิ่นโตชาวบ้านอย่างนี้นะ เรื่องของการเป็น นะลดขยะในวัดอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำนะเรื่องของการ นะดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างนี้นะ การไป นะให้ความรู้หรือการไปเผยแผ่ เรื่องนี้ในโรงพยาบาลให้หมอพยาบาลได้ช่วยทำงานในเรื่องนี้แล้วก็ทำมาก่อนแล้วก่อนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจะตื่นตัวได้ซ้ำไป นะจนช่วงหลังๆมาก็มี วงการสงฆ์ก็เปิด เอกเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ เอกเรื่องของ End of Life เนี่ยการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย ขึ้นมาในบางมหาวิทยาลัยนะในบางวิทยาเขต ของพระสงฆ์นะก็เริ่มก็ให้ความสำคัญในเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ที่จริงเราทำมาก่อนหน้านั้นนานหลายปีแล้ว นะ แม้กระทั่งเรื่องของการสวัสดิการของพระภายในวัดอะไรทั้งหลายที่เราทำมาอยู่เนี่ยนะก่อนที่จะมีชีวาภิบาลเนี่ย เราก็ทำกันมาก่อนแล้ว นะ วันธรรมะของพระเจ้าเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีก เป็นอากาลิกธรรมแปลว่าอะไรแปลว่า นะ พระเจ้ารู้ก่อนล่วงหน้ามาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วนะว่ายังไงคนเรามันก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมนี่แหละโลกจะทันสมัยขนาดไหน คนเรามันก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมนี่แหละนะนี่อะไรนี่ของใหม่ ทุกข์โลภะโทสะโมหะอยู่เหมือนเดิม มันถ้าเราไม่ลงมือฝึกตัวเองตอนนี้ในขณะที่เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแล้วเราจะไปฝึกตอนไหน นะ คนไทยที่อุตส่าห์ไปอยู่ต่างประเทศยังอุตส่าห์กระเสือกกระสนไปหาเช่าที่ เช่าห้องแถวนิมนต์พระไปอยู่เพื่อที่จะได้มีพระเอาไว้ทำบุญจะได้มีพระเอาไว้สอน ภาวนาอะไรเงี้ยนะ หรืออย่างน้อยก็มีพระไปให้ทำพิธีกรรมก็ยังดีแต่เขายังแสวงหาขนาดนั้น นะ ไปรวมกลุ่มกันไปออกเงินช่วยกันไปเช่าสถานที่ ไปตั้ง เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอะไรของเขา นะเพื่อที่จะให้มีพระไปอยู่เป็นเพื่อนเพื่อที่จะมีพระไปสอนธรรมะอะไรเงี้ย นะนี่ถ้าเกิดว่าเรานี่เกิดมาในสังคมพุทธอยู่แล้วนะ ครูบาอาจารย์ก็มีอยู่เต็มประเทศนะ ไปจังหวัดไหนก็มีครูบาอาจารย์ที่จะสอนเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเราไม่สนใจนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย และที่แย่ยิ่งไปกว่านั้นคือแม้กระทั่งพระเราเองถ้าไม่สนใจเรื่องพวกนี้ยิ่งน่าเสียดายหนักเข้าไปใหญ่ เพราะอะไรเพราะเรามีเวลามากกว่าชาวบ้านเขา นะชาวบ้านเขาเอื้อประโยชน์ให้กับเราไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรนะแค่มีบาตรนี่ก็ นะ เราก็เลี้ยงชีวิตของเราอยู่ได้นะพระเจ้าใช้สำนวนว่า นะเลี้ยงชีวิตด้วยลำแข้งเนี่ยเห็นไหม นะ เยียวยาอัตภาพให้เป็นไปด้วยลำแข้งของตัวเองเนี่ยแปลว่าอะไรก็แปลว่าไปเดินบิณฑบาตนะ ไปรับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยมมานะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะ มาหล่อเลี้ยงอัตภาพร่างกายของตัวเองให้มีโอกาสมีเวลาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจใส่ใจอย่างเงี้ยนะก็กลายเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะเพราะในเรื่องที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะสิ่งที่ควรพิจารณา เนืองๆนะสิ่งที่ควรพูดคุยกันอะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้าสอนไว้เยอะแยะเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่สำหรับที่จะพัฒนาตัวเราเองทั้งนั้น นะ สอนทุกเรื่องจริงนะสอนทุกเรื่องจริงๆจะพูดคุยยังไงที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเราจะดำรงชีวิตอยู่ยังไง นะ สอนทุกเรื่องนะถ้าเราไปอ่านไปศึกษาเราก็จะเห็นว่าโอ้พระเจ้าสอนได้หมดแล้ว ไม่ใช่เฉพาะสอนพระนะสอนโยมด้วย สอนฆราวาสญาติโยมด้วยจะทำมาหากินยังไงให้มันสุจริตที่จะไม่เป็นโทษตามมาในภายหลังอะไรเงี้ย นะสอนได้หมดแล้วนะหรือถ้าจะพูดในเชิงวิชาการหน่อยก็ รัฐศาสตร์พระเจ้าก็สอนไว้แล้วเศรษฐศาสตร์พระเจ้าก็สอนไว้แล้วนะสังคมศาสตร์ก็สอนไว้หมดแล้วนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของจักรวาลวิทยาอะไรพวกนี้ นะ เรื่องของอภิปรัชญาอะไรพวกนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมดแล้ว นะ รวมถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เราบางทีเราอาจจะมองว่าเอ๊ะศาสนาวิทยาศาสตร์เนี่ยคนละเรื่องกันก็ลองไปศึกษาดูสิก็จะเห็นว่า แม้กระทั่งเรื่องวิทยาศาสตร์บางหลายเรื่องที่พระเจ้ารู้มาก่อนตั้ง 2,000 กว่าปีนะนักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบมาไม่ถึง100 ปีนี่เอง ก็มีตั้งเยอะแยะหลายเรื่องนะถ้าเราไปศึกษา ก็จะเห็น นะว่า นะ เรามี นะสมบัติอันมีค่าที่พระเจ้าทิ้งไว้ให้นะเป็นมรดกธรรม นะที่เราควรจะต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเองนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน